สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามีข่าวเชลซีมาเล่าให้ฟังเหมือนเช่นเคยครับ ข่าวแรกคือการคาดการณ์ภายในสโมสร ทำไมเชลซีเชื่อว่า estevao วิลเลียน จะกลายเป็นหนึ่งในดีลที่คุ้มค่าที่สุดตลอดกาล estevao เพิ่งย้ายมาด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์จากพาเมรัส แต่เพียงไม่กี่เดือนแรก เขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่า นี่อาจเป็นหนึ่งในดีลที่มีความคุ้มค่าที่สุดยุคใหม่ของเชลซี พอเขาทำประตูได้แล้วถึง สาม รายการแข่งขัน ทั้งในพรีเมียร์ลีก บอลถ้วย และยุโรป ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับนักเตะอายุเพียง สิบแปด ปี ทอยดีนี่เองยังให้สัมภาษณ์ว่า estevao คือปีกที่ดีที่สุดของเชลซีตอนนี้ แม้ว่าเอนโซ maresca จะพยายามจัดการนาทีลงสนามอย่างระมัดระวัง แต่ฟอร์มของเขาก็ทำให้การ drop เป็นเรื่องยากขึ้นทุกวัน สิ่งน่าสนใจคือ estevao ไม่ได้เด่นเฉพาะในระดับสโมสร แต่ยังทำผลงานได้ดีในทีมชาติบราซิล จนคาร์โล อันเชลอตติออกมาชื่นชมอย่างชัดเจนหลังเกมที่บราซิลชนะเซเนกัล ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเด็กคนนี้ไม่ได้มีแค่พรสวรรค์ แต่มีความพร้อมสำหรับระดับสูงด้วย ทีนี้ประเด็นใหญ่ของวันนี้คือ การคาดการณ์ภายในของเชลซี ตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น บราซิล มีการเปิดเผยว่าเชลซีคาดว่า estevao อาจกลายเป็นหนึ่งใน สิบ ผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกภายใน สาม ปี นั่นหมายความว่าเขาจะมีอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น ซึ่งถือว่าสโมสรประเมินศักยภาพไว้สูงมาก และมีเหตุผลรองรับจากฟอร์มปัจจุบันที่กำลังไต่ระดับอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเทียบกับยุคก่อนๆของเชลซี เราเคยเห็นดีลดาวรุ่งที่ประสบความสำเร็จ เช่นอาร์เยน ล็อบเบน หรือเอเดน อาซา แต่การคาดการณ์ล่วงหน้าแบบนี้จากฝ่ายบริหาร ถือว่าให้ความเชื่อมั่นมากเป็นพิเศษ และหากเขาทำได้จริง ดีล ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ก็อาจถูกพูดถึงว่าเป็นหนึ่งในดีลที่คุ้มค่าที่สุดตลอดกาลของสโมสร อีกมุมที่น่าสนใจคือ เชลซีไม่ใช่ทีมเดียวที่ต้องการตัวเขา ทั้ง พี เอส จี และเรอัลมาดริดต่างเคยยื่นความสนใจ แต่สุดท้ายเป็นเชลซีที่เดินหน้าอย่างจริงจังที่สุด จนตัวนักเตะตัดสินใจมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ มีรายงานว่ามาดริดเองก็รู้สึกเสียดายไม่น้อยที่พลาดดีลนี้ และอาจเสียดายมากขึ้น หาก estevao พัฒนาได้ตามที่คาดการไว้ ตอนนี้สิ่งสำคัญสำหรับแฟนเชลซีคือ การติดตามว่าฟอร์มของเขาจะคงเส้นคงวาแค่ไหน และจะพัฒนาอย่างไรภายใต้ระบบของ maresca เพราะนี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงที่สุดที่เราได้เห็นในทีมชุดนี้
ข่าวต่อไป ไทริกจอร์จเผยความลับ ริสเจมส์คือผู้นำตัวจริงของเชลซี ข่าวนี้เป็นประเด็นที่น่าชื่นใจเกี่ยวกับกัปตันทีมของเรา ที่ยังคงสร้างมาตรฐานที่ดีให้กับนักเตะดาวรุ่งในคอปแฮม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับไทริกจอร์จซึ่งเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์ทางการของสโมสร ริสเจมส์ได้รับแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมเชลซีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม และในเวลานี้เขากลับมาฟิตอีกครั้ง พร้อมลุ้นลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ ที่เชลซีจะบุกเยือนเบิร์นลี่ที่สนามเทิร์ฟมัวร์ เกมนี้ถือเป็นคู่แข่งที่เขามีความทรงจำดี เพราะเขาเคยยิงประตูสุดสวยใส่เบอร์ลี่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง สิ่งที่น่าสนใจคือคำเปิดเผยจากไทริกจอร์จดาวรุ่งของสโมสร ที่บอกว่าริสเจมเป็นนักเตะคนแรกที่ออกไปซ้อมทุกวันในคอบแฮม ซึ่งสะท้อนถึงความมีวินัย ความรับผิดชอบ และการเป็นแบบอย่างให้กับผู้เล่นรุ่นใหม่ในทีม เชลซีเป็นหนึ่งในทีมที่มีอายุเฉลี่ยน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีก และในกลุ่มนักเตะชุดปัจจุบัน เจมส์ถือเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงที่สุดคนหนึ่ง แม้เอนโซ maresca จะเคยตำหนิเขาเมื่อฤดูกาลก่อนในเรื่องความเป็นผู้นำ แต่สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน เจมส์ยกระดับตัวเองทั้งในสนามและนอกสนาม และพิสูจน์ว่าเขาเหมาะสมกับตำแหน่งกัปตันทีมของเชลซีอย่างแท้จริง นอกจากบทบาทของความเป็นผู้นำแล้ว ความสามารถในเกมรุกของเจมส์ยังเป็นสิ่งที่โดดเด่นเสมอ จอร์จยังตอบคำถามด้วยว่า หากต้องเลือกกองหลังหรือกองกลางสักคนในเชลซี ที่สามารถเล่นเป็นกองหน้าได้ดีที่สุด เขาเลือกริสเจมส์โดยไม่ลังเล ซึ่งอาจฟังดูเกินจริง แต่ก็สอดคล้องกับสถิติของเขาในฤดูกาลนี้ เจมส์ทำไปแล้ว สอง แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีก พร้อมกับยิงประตูสำคัญในเกมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ เจมส์ถือเป็นฟูลแบ็กที่ครบเครื่อง ทั้งการเติมเกม การครอสบอล ความแข็งแกร่ง และการอ่านเกม เขาเป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างในหลายจังหวะ และหากปราศจากอาการบาดเจ็บ เขามีศักยภาพที่จะขึ้นไปอยู่ในระดับสูงสุดของลีกได้ไม่ยาก ฤดูกาลนี้เขากลับมาฟิตเต็มที่ นั่นหมายความว่าแฟนเชลซีจะได้เห็นบทบาทสำคัญของเขาอีกครั้ง ทั้งในเกมรุกและเกมรับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมของ maresca ต้องการอย่างมากในเวลานี้
ข่าวต่อไปอัปเดตล่าสุด อาการ colepalmer กลายเป็นข่าวร้ายสำหรับเชลซีและเอนโซ maresca ซึ่งต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ทำให้แฟนเชลซีจำนวนมากรู้สึกกังวล เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อแผนของเอนโซ maresca ในช่วงโปรแกรมหนักที่กำลังจะมาถึง พาลเมอร์ลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปเพียง สอง นัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้ โดยหนึ่งในนั้นคือเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขาอยู่ในสนามได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก่อนถูกถอดออกเพราะอาการบาดเจ็บ ถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเจ้าตัว เพราะดูได้ชัดว่าเขารู้สึกหงุดหงิดกับการต้องพลาดโอกาสลงเล่นต่อเนื่อง นักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ตั้งใจอยากกลับมาให้เร็วที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีเกมใหญ่รออยู่ ทั้งเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาร์เซโลนาในสัปดาห์หน้า และเกมสำคัญที่อาร์เซนอลจะบุกมาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อเนื่องทันที ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าพาลเมอร์น่าจะฟิตทันเกมกับบาร์เซโลนา แต่การอัปเดตล่าสุดกลับไม่เป็นแบบนั้นไซมอน ฟิลิปส์ นักข่าวที่ติดตามเชลซีใกล้ชิด รายงานผ่านซับสแต็กของเขาว่า ความคาดหวังล่าสุดคือเกมเหล่านี้น่าจะเร็วเกินไป ไม่ใช่แค่เกมเจอบาร์เซโลนา แต่รวมถึงเกมกับเบอร์ลี่ ที่เดิมทีเชลซีวางแผนให้พาลเมอร์ลงเล่นประมาณ สามสิบ นาที เพื่อเคาะสนิมด้วย ข้อมูลจากแหล่งข่าวของ เอส พี ที ซี ระบุว่า ตอนนี้พาเมอร์ยังไม่กลับมาซ้อมกับกลุ่ม ซึ่งหมายความว่าความเป็นไปได้ในการลงสนามใน สอง เกมใหญ่ เริ่มลดลงไปเรื่อยๆ และตามความเป็นจริงแล้ว เชื่อว่าช่วงเวลาที่เขาอาจกลับมามีชื่อในทีมได้ น่าจะเป็นเกมกับอาร์เซนอลหรืออาจต้องเลื่อนไปถึงเกมกับลีดส์เลยด้วยซ้ำ ประเด็นสำคัญคือเชลซีไม่ต้องการเสี่ยงให้พาลเมอร์กลับมาเร็วเกินไป ซึ่งสอดคล้องกับบทเรียนจากกรณีของรีสเจมส์ที่ต้องใช้เวลายาวนานเกือบ หนึ่ง ปีเต็ม กว่าจะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บใหญ่ครั้งล่าสุด maresca ถูกชื่นชมในวิธีบริหารจัดการความฟิตของเจมส์ และเขาต้องทำแบบเดียวกันกับพาลเมอร์ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดวงจรเดิมๆที่นักเตะรีบกลับมาเร็วเกินไป แล้วต้องพักยาวซ้ำอีกครั้ง ในช่วงเวลาที่ทีมกำลังขาดตัวสร้างสรรค์เกมหลักแบบพาลเมอร์ เชลซีจำเป็นต้องอาศัยผู้เล่นคนอื่นขึ้นมารับผิดชอบภาระแทน และต้องภาวนาให้เขากลับมาแบบสมบูรณ์ที่สุด เพื่อพร้อมสำหรับเกมใหญ่ที่รออยู่ตลอดเดือนหน้า
ข่าวสุดท้าย โรมาโน่ยืนยัน เชลซีไม่สนดีลโรดริโก วินิซิอุส เหตุค่าเหนื่อยเกินโครงสร้างทีม ข่าวนี้เป็นประเด็นที่แฟนบอลเชลซีหลายคนสงสัยกันอย่างมากในช่วงเบรกทีมชาติ นั่นคือข่าวลือเกี่ยวกับการคว้าตัวสองกองหน้าระดับซูเปอร์สตาร์ของเรอัลมาดริด คือโรดริโกและวินิซิอุสจูเนียร์ซึ่งถูกประเมินมูลค่ารวมกันเกือบ สองร้อย ล้านปอนด์ แต่ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ออกมาอัปเดตอย่างชัดเจนแล้วว่า เชลซีไม่สนใจดีลนี้ในเวลานี้ ข้อมูลนี้มาจากช่อง YouTube ของโรมาโน่โดยตรง ซึ่งเขาย้ำว่าสาเหตุสำคัญไม่ใช่เรื่องความสามารถของนักเตะ แต่เป็นโครงสร้างค่าเหนื่อยของสโมสรเชลซี ที่ตอนนี้กำลังคุมเข้มมาก และไม่ต้องการนำผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยระดับท็อปเข้ามาทำลายสมดุลในทีม โรมาโน่บอกว่าจากข้อมูลที่เขาได้รับมา โรดริโก้ไม่อยู่ในลิสต์ของเชลซีเลย แม้จะมีข่าวจากสเปนที่โยงเข้ามาไม่หยุดในช่วงไม่กี่วันมานี้ และสำหรับวินิซิอุสก็เป็นสถานการณ์เดียวกัน แม้ว่ารายงานบางแหล่งจะบอกว่าเชลซีอาจสนใจหากนักเตะต้องการย้าย แต่โรมาโน่ก็ยืนยันว่าเชลซีกำลังเดินในทิศทางที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจน ทิศทางนั้นคืออะไร ก็คือไม่กลับไปทำแบบที่เคยเกิดขึ้นในยุคก่อนหน้า ไม่ดึงซูเปอร์สตาร์ค่าเหนื่อยแพงเข้ามาเหมือนในอดีต และถ้าเราย้อนไปดูกรณีของวิกเตอร์โอซิมเฮนในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเห็นได้ชัดเจน ตอนนั้นเชลซีมีการพูดคุยจริง แต่สุดท้ายก็ล้มดีล เพราะไม่ต้องการทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของทีม ฝั่งเรอัลมาดริดเองก็มีประเด็น นั่นคือทั้งโรดริโกและวินิซิอุสมีข่าวว่าไม่ค่อยแฮปปี้กับสถานการณ์ของตัวเองในฤดูกาลนี้ โรดริโกถูกใช้งานน้อยลงภายใต้ชาบี้อลอนโซ และอาจถูกขายในราคาประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ส่วนวินิซิอุสแม้จะมูลค่าสูงกว่ามาก แต่ก็ขึ้นอยู่กับการต่อสัญญาใหม่ว่าคืบหน้าหรือไม่ แต่กับเชลซีตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาโฟกัสไปที่โปรไฟล์ที่ต่างออกไป คือกองหน้าดาวรุ่งที่ค่าเหนื่อยไม่สูงมาก ตัวอย่างเช่นซามูอาเกโฮของปอร์โตที่เคยมีการติดต่อในอดีต และอาจกลับมาเป็นเป้าหมายอีกครั้ง นอกจากนี้เชลซียังมองถึงหมายเลข สิบ คนใหม่ด้วย โดยมีชื่อของนิโกปาสจากโคโม และเฟลิเป้โมราเอสจากครูเซโร ซึ่งมีรายงานว่าทีมงานของสโมสรได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วเป็นข่าวล่าสุดจากบราซิล ทั้งหมดนี้น่าจะสะท้อนชัดว่าเชลซียุคปัจจุบันไม่ได้เดินตามโมเดลเดิมที่ซื้อซูเปอร์สตาร์ราคาแพงค่าเหนื่อยสูง แต่กำลังค่อยๆ สร้างทีมด้วยผู้เล่นที่อายุน้อย มีเพดานพัฒนา และควบคุมโครงสร้างการเงินของทีมให้อยู่ในระดับที่ยั่งยืนมากขึ้น
และนี่คือข่าวอัปเดตทั้งหมดของเรื่องเล่าสิงห์บลูครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ มีความเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นที่ผมเล่าไป คอมเมนต์ความเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆแฟนบอลเชลซีได้ฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ